กินสองคัน กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็พบกับช่องติ๊กฟิชชิ่งกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็พามาตกปลายังหมายคลองจระเข้ใหญ่นะครับผม วันนี้ก็มาตกหน้าดินกับสปิวนะฮะหน้าดินลงทั้งหมดห้าคันนะครับผมสปิวคันหนึ่งนะครับผม แต่ค่อนข้างร้อนนะวันนี้วันนี้ก็ลงเบ็ดประมาณเก้าโมงครึ่ง วันนี้ลงเบ็ดเก้าโมงสามสิบเก้านาทีนะครับผม ก็มาสายวันนี้ มีเวลา สองสาม ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับผม ฝนตกแรงมากเมื่อคืนนี้น้ำขึ้นบานและน้ำไหลแรงมากนะครับผม ก็มีผักตบกวนมากเหมือนกันนะครับผม เมื่อกี้ก็งัดช็อกเกอร์ขึ้นมาตัวหนึ่ง <laughs> เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นปากคอนแผบสูตรสองหอมฉุยนะครับผม สายเอ็นที่ใช้ก็จะเป็น อ่า Power Hook Thailand นะครับผมสิบสองปอนด์นะฮะ คันที่ใช้ก็จะเป็นรอกเบอร์ สามพัน สี่พัน นะครับผม โอเคครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ไปลุยกันครับผมโอเคครับ อยู่ครับผม อยู่ครับ หลุดแล้วปะเนี่ย หลุดไปแล้วฮะ โอ้เสียดาย ปิ๋วฮะ สปิวอยู่ครับผม นี่ไซส์สวยอยู่ฮะ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับผม ยี่สกครับผม ยี่สกครับผม นี่ยี่สกแว้นฮะ โอเคครับ อยู่ครับผมอยู่ครับ ปลานิลครับผม ปลานิลครับผม นี่ไซส์สวยฮะ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม นี่หน้าดินนะ อยู่ครับผม ปลานิลครับผม นี่ฮะ เพิ่งจะเปลี่ยนเหยื่อลงใหม่นะฮะ กินเลยฮะ นี่ครับผม มาอีกหนึ่งแต้มครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม เนี่ย สายทอดกรอบครับผม ไซส์สวยครับผม นี่ผลงานหน้าดินครับผม ปลาตะเพียนครับผม ทีแรกนึกว่ายี่สกนะครับผม เป็นปลานิลนะครับผม ไซส์นางฟ้านะครับผม นี่สวยๆเลยคันพุ่งเลยนะฮะ ไซส์ใหญ่เลยฮะ โอเคครับผม วันนี้ก็พอเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับหมายคลองจระเข้นะตกตั้งแต่ เก้าโมงสามสิบเก้า นาทีนะนะครับตอนนี้ก็ถึง เลิกเที่ยงนะเก็บอุปกรณ์เที่ยงนะครับผม ปลาก็ได้นี้พอสมควรนะครับผมก็หลุดหลายหลายแต้มอยู่นะฮะนี่ฮะ ปลาก็ได้ไปทั้งหมดสิบสองตัวนะครับผมก็มีปลาตะเพียนหลุดไปหนึ่งตัวนะครับ นี่ก็ได้ปลานิลไซส์สวยมาหนึ่งตัวนะฮะ นี่ครับ วันนี้ดึงคันพุ่งเลยนะฮะ นี่ สวยๆเลย เป็นปลานิลทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มียี่สกแว้นมาหนึ่งตัวนะครับผม ก็พอได้สนุกนะฮะในเวลาสองชั่วโมงกว่าๆนะครับผม ส่วนสปิวก็ไม่ค่อยเข้านะฮะ เข้าแต่หน้าดินนะวันนี้ แดดร้อนนะครับผมก็พอกินแล้วก็กลับเพียงแค่นี้นะครับผมตกไปเยอะก็กินไม่หมดนะเพราะออกตก พอออกตกค่อนข้างจะบ่อยนะครับผมก็ตกใช้เวลาแต่ละหมายที่ผมตกในคลองก็สามชั่วโมงสองชั่วโมงนะประมาณนี้นะครับผม สูงสุดก็เต็มที่สี่ชั่วโมงนะฮะ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นปากมันแผบสูตรสองหอมฉุยนะครับผม ก็ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ตามที่เพจ ติ๊ก ฟิชชิ่ง นะครับหรือตามร้านค้าที่ผมจะลงระบุไว้ใน YouTube นะว่ามีร้านไหนบ้างนะครับผมจระเข้ใหญ่หมายนี้ก็อยู่ตรงเอื้ออาทรนะหลังเอื้ออาทรนะครับผมเดี๋ยวก็จะปักแผนที่ไว้ให้นะครับผม โอเคครับผมก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องตกปลาช่องนี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปยังหมายคลองจระเข้ใหญ่แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ